สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trimurti แปดแปดแปด นะคะ วันนี้นะคะเรามาดูกันนะว่าดวงของเพื่อนๆเป็นยังไงนะคะ ใครที่เจอคลิปนี้นะคะ แสดงว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอให้ดวงเพื่อนๆวันนี้นะคะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทุกอย่างราบรื่นนะคะ หรือถ้าเจออุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ย ขอให้มีคำแนะนำมาให้เพื่อนๆเนี่ยแก้ปัญหาสิ่งนั้นๆได้นะคะอ่ะเรามาดูกัน ว้าว เพื่อนๆได้ไพ่เลขที่ เก้าสิบเก้า เลขดีเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะอ่ะการงานของเพื่อนๆนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน งานอะไรที่เพื่อนๆติดขัดหรืออะไรเนี่ย หรือว่ามีการดีลกับลูกค้า หรือว่าปิดโปรเจกต์ หรือว่าปิดยอดขายอะไรต่างๆเนี่ย คือสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเพื่อนๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พระพิฆเนศทรงประทานให้กับเพื่อนๆสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ แล้วก็ความรักนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสได้เดทหรือได้คุยกับคนรู้ใจ หรือคุณจะได้พบกับคนใหม่ๆแล้วคุณถูกใจอะไรอย่างเงี้ย ทำให้แบบว่ามีการที่จะไปสานสัมพันธ์กันต่อได้นะคะ และสำหรับคนมีคู่ความรักของคุณทั้งคู่นะคะ ก็มีความสุขแฮปปี้ดีเนาะ อาจจะมีความความสัมพันธ์หรือความรู้สึกดีๆให้กันมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อ่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีเพื่อนๆเนี่ยสามารถได้สิ่งใหม่ๆ ได้เงินหรือว่าหาสามารถหารายได้เพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆลองลุ้นโชคลาภนะคะ เอา แล้วก็ช่วงนี้เพื่อนๆเนี่ยเอ่ออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องไมเกรนเรื่องอะไรนะคะ ให้เพื่อนๆน่ะลองพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็แนะนำเลยไพ่พิฆเนศขึ้นมาใช่ไหม ให้เพื่อนๆเนี่ยลองขอพรพระพิฆเนศได้เลยนะคะ เพื่อนๆคิดอะไรอยู่หรืออยากให้อะไรสมหวังหรืออยากให้อะไรประสบความสำเร็จอะค่ะ ให้พระองค์ท่านช่วยได้นะคะ เพราะว่าพระองค์ท่านจะช่วยให้คุณสมหวังนะคะ อ่าเนี่ยเพื่อนๆลองขอพรได้เลยแคปแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดหัวใจกดติดตาม บ้านฟ้าบ้านเขียวให้เป็นกำลังใจกับฝ้ายด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถน้อมรับคอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ หรือจะเก็บบันทึกเอาไว้ก็ได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ